สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมินแนนนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในสาระที่3นะคะ ก็คือสาระเศรษฐศาสตร์ค่ะ ในหน่วยที่3นะคะ เรื่องการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการค่ะ หัวข้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารู้ถึงความสำคัญของสินค้าและบริการค่ะ และการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีหัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ ข้อที่1นะคะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ ความหมายนะคะ อันนี้เรารู้มาตั้งแต่ป.1 แล้วนะคะ แล้วก็หน่วยที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วนะคะคำว่าสินค้านะคะ หมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้นมานำมาซื้อขายนะคะ หรือแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ มีทั้งสิ่งที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นอาหารนั่นเองค่ะ อย่างภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียน อาหาร ผลไม้ และเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เรายังมีสินค้าจำนวนมากนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ให้นักเรียนลองมองดูนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ต่อมานะคะ อันที่2คำว่าบริการค่ะ บริการนะคะ หมายถึงการผลิตนะคะ ที่ให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวก ความพึงพอใจ ความรู้นะคะ โดยการใช้ให้ผู้บริการไม่ได้รับเป็นสิ่งของนะคะ แต่ว่าใช้เป็นการ รับความสะดวกสบายนะคะ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เป็นการตอบแทนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในรูปนะคะ เป็นการยกตัวอย่างคือการบริการการซ่อมรองเท้านะคะ หรือว่าบริการรถประจำทางนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมายนะคะ เช่นบริการตัดผมนะคะ ช่างเสริมสวยนะคะ หรือว่าตามบริการห้างต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการล้างรถคาร์แคร์อย่างนี้นะคะ หรือว่าการที่เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ นั่นก็คือการบริการอีกหนึ่งอย่างนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การบริการก็คือการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเองค่ะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ ในอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ จะต้องมีการผลิตสินค้าและบริการที่จำเป็นนะคะ เพื่อใช้ในครอบครัว ซึ่งบางครอบครัวนะคะ ก็ผลิตได้จำนวนมากนะคะ สามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับครอบครัวอื่นได้นะคะ ต่อมานะคะ ในปัจจุบันบ้านเมืองเริ่มเจริญขึ้นนะคะ มีเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาพัฒนาทำให้บ้านเมืองนะคะ เจริญขึ้นนะคะ จึงมีการใช้เงินนะคะ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าสิ่งของต่างๆค่ะ ดังนั้นผู้ผลิตนะคะ ก็จะนำสินค้าไปขาย เมื่อขายนะคะ เราก็จะได้รับเงินนะคะ มาเป็น ค่าตอบแทนหรือว่าการแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะ เช่นตัวอย่างนะคะ การแลกเปลี่ยนนะคะ คือการช่างซ่อมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เราก็จะได้รับเงินค่าจ้างซ่อมนะคะ เป็นค่าตอบแทนนะคะ แล้วก็หรืออาจจะซื้ออาหารนะคะ เราก็จะได้รับเงินจาก ลูกค้านะคะ แล้วก็ การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะทำให้เรานะคะสามารถใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการได้หลากหลายชนิดมากขึ้นค่ะ เช่นเครื่องอาหารเครื่องมือเครื่องใช้หรือว่าเครื่องบริการต่างๆนะคะ โดยไม่ต้องผลิตเองทุกๆอย่างนั่นเองค่ะ ลักษณะของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ ข้อที่ 1 การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ โดยที่ไม่ใช้เงิน ซึ่งในอดีตนะคะ เรามีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ โดยที่เราไม่มีเงินนะคะ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนค่ะ เช่น การเลี้ยงสัตว์นะคะ การปลูกผักเอาไว้รับประทานในครัวเรือนนะคะ เมื่อมีจำนวนผักหรือว่าจำนวนสัตว์มากๆนะคะ เราก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับคนที่มีของที่แตกต่างกับเรานะคะ เช่น อีกบ้านหนึ่งมีกล้วยนะคะ ส่วนอีกบ้านหนึ่งมีผักเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะหรือการนำข้าวไปแลกกับไก่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องคิดจำนวนเป็นเงิน แบบที่2นะคะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยใช้เงินนะคะ เงินนะคะในปัจจุบันนี้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการค่ะ และเป็นการแลกเปลี่ยนที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน เพราะว่าสะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็การแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะคะ โดยการใช้เงินแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าสมมติเราเอาสิ่งของไปแลกสิ่งของนะก็ไม่สามารถแลกได้แล้วนะคะ ต้องใช้เงินเป็นการแลกค่ะ การนำสินค้าไปแลกกับเงินนะคะนำสินค้าไปแลกกับเงิน เราจะเรียกว่าการขายค่ะ ส่วนการนำเงินนะคะ ไปแลกกับสินค้าเราจะเรียกว่าการซื้อค่ะ นี่คือการแลกเปลี่ยนสินค้าโดยการใช้เงินนะคะ ต่อมานะคะ ความหมายและบทบาทของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคนะคะนักเรียนจำไว้นะคะ ผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคนะคะ หมายถึงผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้าและบริการนะคะ มาใช้อุปโภคบริโภคนะคะ ตามที่ต้องการนะคะของตนเอง เช่น นักเรียนนะคะนำเงินที่ได้จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปซื้ออาหารหรือว่าซื้อขนมมารับประทาน หรือใช้บริการตัดผมที่ร้านตัดผมนะคะ ถือว่านักเรียนเป็นผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ขายหมายถึงผู้ที่นำสินค้าหรือบริการมาจำหน่ายนะคะ ให้แก่ผู้ซื้อนะคะ โดยที่จะได้รับเงินเป็นการตอบแทนนั่นเอง นี้เป็นตัวอย่างนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะขายผลไม้ จะนำผลไม้ที่ปลูกเองนะคะ มาขายนะคะ แม่ค้าก็จะเป็นผู้ขายและก็ผู้ผลิตนะคะ ส่วนหมอนะคะ เป็นผู้ให้บริการการรักษาพยาบาลนะคะ คนขับรถโดยสารนะคะ เป็นผู้ให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ คนขายซื้อผักหรือเนื้อสัตว์นะคะนำมาปรุงก็คือให้แก่ผู้ซื้อนั่นเอง ก็คือคนขายพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในการกำหนดราคาสินค้าและบริการค่ะ การซื้อขายการแลกเปลี่ยนสินค้าทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นผู้ขายนะคะ จึงจะต้องกำหนดราคาให้เหมาะสมนะคะ ไม่เอากำไรมากเกินไปนะคะ หรือว่าไม่เอาเปรียบผู้ซื้อมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ความสำคัญระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายทำให้สังคมสงบสุขและประเทศมั่นคงค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ การจำหน่ายสินค้าและบริการในราคาที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความพึงพอใจนะคะ และได้ใช้ประโยชน์จากสินค้านั้นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะทำให้ประเทศชาตินะคะ ก็จะได้รับภาษีอากรมาพัฒนาประเทศนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะต่อ กันเนี่ยนอกจากจะทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยมีความสุขแล้วยังส่งผลนะคะ ให้แก่สังคมสงบสุขและประเทศชาตินะคะ มีความพัฒนาและมั่นคงด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ